เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหซูเปอร์แมนหรือเปล่าเฮ้ยไอ้นี่เท่อีกแล้วโอ้โหแล้ววิ่งหลบโอ้โหกราฟตายแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยแอคไปไหนอะ เองจะแอคไปไหนก่อนโอ้โหโอ้โหแล้วมันเท่อะมันโชว์เท่ตายเลยปะน่ะสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่ใน map arcaneodyssey นะก็ยังอ่านชื่อ map งงๆอยู่เหมือนเดิมนะผมคลิปนี้ผมก็เลยมาเป็นเอ่อทหารเรือกันบ้างนะครับนี่เป็นไงชุดผมนะโปรดเรียกผมว่ามังกี้ดีกราฟนะทุกคนเป็นไงผมอุตส่าห์ไว้หนวดเลยนะ นะครับผมเหมือนไหมไม่เหมือนก็ต้องเหมือนนะมีแค่นี้นะครับ <laughs> ตอนนี้ผมเปลี่ยนจากการใช้อาวุธเนี่ยมาเป็นเอ่อการใช้หมัดแทนนะครับทุกคนนี่เดี๋ยวมาโชว์สักหน่อยนะโชว์ของ ตอนนี้สายหมัดที่ผมเล่นอยู่เนี่ยเออเป็นสายของ Berserker นะผมไม่รู้ว่าหมัดเขาเนี่ยอ่านว่าอะไรนะครับเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูเป็นสไตล์หมัดของเออทีโม Thermo Fist ไหมนะครับผมนี่เดี๋ยวมันเรียกกัน เอาเป็นว่าเรียกสาย Berserker แล้วกันผมสไตล์แบบ Berserker นะครับความจริงเนี่ยสไตล์หมัดเนี่ยเขามีแบบหลายหมัดมากเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมพาไปดูหน่อยไปกันที่เออสไตล์หมัดช่วงแรกก็คือเป็นสายของ boxing ครับ สาย boxing เนี่ยต้องไปตรงนี้ครับเกาะโกโซแมนะครับนี่ครับโกโซ Jungle ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับใครที่แบบว่าอยากเล่นสายแบบ boxing หรือนักมวยเนี่ยให้มาทำ quest ที่เกาะนี้นะครับคือถ้าอยากเล่นสายแบบ Berserker แบบผมก็มาที่เกาะนี้ครับเอ่อลาวีน่านะครับผมเป็นเกาะนี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าแบบเขาจะทำยังไงนะผมแล้วก็เอ่อจะมีเกาะนี้นะมือปาระเบิดเดี๋ยวอาจจะปาระเบิดได้นะอันนี้ผมไปทำมาแล้วนะครับผมเนี่ยอันเนี้ยเป็นเหมือนแบบแต่ผมไม่ได้เรียนแล้วก็จะมีตรงนี้ครับผมอ่าอันนี้เกาะอะไรเนี่ยเกาะสวรรค์หรือเปล่านะครับตรงนี้จะเป็นเอ่อผมจะเรียกว่าขาดำซันจินะครับผมไปเรียนมาแล้วนะครับมันมันเตะค่อนข้างช้าผมก็เลยแบบไม่เอาผมก็เลยมาเป็นแบบ Berserker แทนนะมันดูเท่ดีนะผมคือสาย Berserker เนี่ยเขาต้องแบบทำการอุ่นเครื่องนิดนึงนะผมเห็นไหมเห็นหลอดแดงๆที่ผมกำลังต่อยไหมครับยิ่งเราต่อยหรือเรา skill เนี่ยเขาจะตีแบบโคตรบ้าคลั่งเนี่ยโคตรเท่เลยครับผมเดี๋ยว buff ขึ้นมา น่า ไงทุกคนเขาก็จะตีแบบแรงขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับเรามาดูนะผมสำหรับ Berserker หายังไงนะผมเราต้องมารับ quest นี้ครับต้องมี strength ไหมเนี่ยค่านี้นะครับใครที่จะเล่นสายหมัดต้อง up ตรงนี้นะครับต้องมีค่าหลอดแดงๆเนี่ยนะครับให้ได้แปดสิบหรือหนึ่งร้อยผมจำไม่ได้ว่าอันนี้มันแปดสิบหรือหนึ่งร้อยนะครับ Berserker นะครับเผื่อๆไว้ก็ up ไว้สักร้อยหนึ่งแล้วกันนะครับผมแล้วเราก็มารับ quest ตรงนี้ครับแล้วก็นะครับ quest นี้เขาจะให้เราเนี่ยทำการขุดนะครับแล้วก็ขุดไปเลยนะไอ้ตรงที่ผมเจอเนี่ยผมเจอตรงนี้ครับผมก็นั่งขุดไปนะครับ ผมก็ขุดขุดจนกว่าเขาจะให้แบบขึ้นคุยอีกครั้งหนึ่งอ่ะผมไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่าตอนนั้นผมขุดตรงเนี้ยแล้วมันแบบขุดแถวๆเนี้ย เนี่ยแล้วมันได้เลยครับทุกคนแค่นี้เลยนะครับแล้วเราก็จะเรียนรู้หมัด Berserker ได้นะผมนี่หมัดแบบบ้าคลั่งครับดูเดือดเลือดพล่านเดี๋ยวผมจะมาลองโชว์ skill สักนิดนึงนะครับนี่ตอนนี้เรา boost เต็มหลอดเดี๋ยวเรา buff กันนิดนึงครับเพื่อความเท่ นี่จัดมาเลย ในส่วนของ buff ของ Berserker นะครับ มีทั้ง buff แบบเพิ่ม power buff แบบทำลายอะไรของเขาก็ไม่รู้ แล้วก็ buff speed นะครับ แล้วก็ buff แบบต้านทานอะไรเงี้ยนะครับ มีแบบสี่ buff เลยนะทุกคน อันนี้ผมก็แบบเอา buff power มานะ การเน้นตีแรงอย่างเดียวเลย แต่เรามาโชว์ skill Q กันก่อนดีกว่านะครับ skill แรกนะครับผม เป็นการแบบพุ่งไปนะครับ ไม่พุ่งไปแล้วก็ทำ damage นะ แล้วก็ skill E นะครับ เป็นการแบบว่าทุบลงมาตรงพื้นนะครับ นี่ สามารถเปลี่ยนเป็นแบบ shockwave ได้นะทุกคน แต่ว่าผมเอาไปในนี้แล้วกันทุบพื้นนะ มันดูเท่ดีนะครับ แบบว่า combo อะไรเงี้ย แบบ combo ขึ้นไปเงี้ยฟูแล้วก็ทุบลงมานะครับ เท่ๆ ประมาณนี้เลยนะผม แล้วก็ skill R นะผม นี่ เป็นแบบต่อยนะ อันนี้สามารถต่อยได้รัวๆนะครับถึง ยี่สิบ หมัดเลย แต่ว่า คือถ้าเราเน้นแบบ skill แบบให้มันออกรัวๆ มันดูแบบ มันดูเบานะครับ มันจะเบาแล้วมันก็ดูแบบลีลาด้วย ผมก็เลยแบบเน้นฮิตเดียวให้มันแบบแรงๆไปเลยนะครับ ผมจะมาปรับ skill ให้ดูนะครับทุกคน แต่ละ skill เนี่ยมันก็ปรับได้นะ เราอยู่ที่เรา up ไปด้วย อย่างอันนี้ผมก็ ปล่อยแบบ ยี่สิบ หมัด นี่ผมทำการเซตไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูนะครับว่าปล่อย ยี่สิบ หมัดจะเป็นไง เป็นไงทุกคนนะครับ แต่ว่ามันเบาเลยแบบมันดูแล้วตกเป็นเป้าหมายด้วย ผมก็เลยแบบไม่ค่อยได้เล่นอันนี้นะ เนี่ยผม <laughs> มันก็ดูเท่เหมือนกันนะ เอาจริงๆนะ พอมาเป็นทหารเรือเขาก็ต้องใส่แต่ชุดทหารเรือ ผมอยากใส่ชุดอัศวินน่ะ อันนี้ก็แบบเป็นข้อเสียเลยนะ ผมว่าผมจะออกจากทหารเรืออยู่นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปออกที่ไหนนะ อาจจะต้องไปลาออกที่แบบที่เราสมัครหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็แบบจะไม่ชัวร์นะ เดี๋ยวค่อยไปออก มันก็ต้องเอาสักหน่อยปะทุกคน แม่ จะไปไหนก่อนวัยรุ่น เบรกก่อนครับ และทนไม่ไหวนะฮะ แล้วผมก็วิ่งมาจังหวะนี้ และกระโดดไปแล้วก็ นี่ไงทุบไปก่อนนะครับหนึ่งทีเบรกเรือมาแล้วก็รัวหมัด ต่อยลงพื้นมา ลืม buff ครับผม และ buff ขึ้นมา ปล่อยมาตรง ทุบพื้น เอ้ยเอ้ยติดอะไรก่อนนี่ไงเราพุ่งลงไปเลยชาร์จหมัดโอ้โหแหลกเหมือนเดิมนะ combo ยี่สิบหมัดอ้าว combo ใครวะเนี่ย แล้ว buff ขึ้นมาก่อนนะผมปล่อยมาตรง ทุบลงพื้นโอเค ต่อยธรรมดาพอต่อยธรรมดาพอ อุ้ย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 ผมโดนมันทำอะไรเนี่ย นี่ combo ยี่สิบหมัดปับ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  ยังไงก่อนมันไม่แรงหรอกนะแต่มันก็ได้อยู่เรือเอียงเลยอ๋อตกน้ำไอ้นั่นตกน้ำไปไหนแล้วอ้าว หมัดตรงโอ้โหยังไม่ตายต่อยธรรมดาโอเค นะสบายสบายครับผมไอคนนี้มันคือราชาเหรอนะผมโอเคครับผมคุยเสร็จแล้วเหมือนว่าเราจะต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะโอ้โหแบบห้าร้อยเมตรไม่เป็นไรไม่ไกลเท่าไหร่โอ้ยนี่แต่งตัวโคตรเท่เลยอ่ะพี่เอาชุดมาหน่อยได้ปะเหมือนผมจะมีเสื้อกับหมวกเขาอยู่นะแต่ยังหากางเกงไม่เจอเลยครับผม เหมือน quest นี้จะให้เราทำการหานะผมหาคนเหรอถูกลักพาตัวข้างหลังนี้มีหรือเปล่าโอ้โห ชัดเลยนะครับเนี่ยผมต้องขึ้นไปบนหลังคานะแอบฟังปะนี่ เธอเดิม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 อ้าวได้เวลาที่ผมจะต้องช่วยหรือยังอ้าวเหมือนเราจะต้องลงไปนะครับผมอ๋อจะเป็นใครอะถอยไปเลยนะไม่ถอยนี่บวกเลยนะก็คือกัปตันมังกี้ดีกราฟ โอเคครับผมคุยเสร็จแม่ก็ยังไม่ได้สู้นะตอนนี้คือเลเวลเก้าสิบหกแล้วไอ้เรามันก็แบบเลือดร้อนตลอด โอ้ยไอหมอนี่มันทำเท่อะแต่มันเท่จริงไงคือชุดมันก็เท่อะนะครับผมเหมือนว่าเราจะได้หวดแล้วทุกคน ไปยาฮูมีกระโดดขึ้นมาโอ้โหมันเซียน มันก็เซียนอยู่เหมือนกันนี่ไง อืมเออมันค่อนข้างบล็อกสิบแปดมัดจอด รวมหมัด ไม่รู้แล้วเว้ยกดซีขึ้นมา กระแทกไปอีกที กระแทกไปอีกทีหมัดตรงรวมหมัด แล้วคอมโบ อีกนิดเดียว แม่งเอ้ยอย่าเพิ่ง หมัดตรงไม่โดนแล้วลอยขึ้นมาแล้วพุ่งลงไปต่อยไม่โดนฮะ คนที่ตึงแล้วกดสี่ขึ้นมายังมีอีกงอกแล้วหมดนะ stamina เหมือนจะหมดนะ energy นะผมพลังพูดผิดแล้วกดทีขึ้นมากดซีจำแล้วกดอีตูม smash นะผมมันตรงมันตรง โอ้โห ฮ่าฮ่าข้าชนะเจ้าแล้วข้าฉันเลยอ่ะไม่ฆ่าเว้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหซูเปอร์แมนหรือเปล่าเฮ้ยไอ้นี่เท่อีกแล้วโอ้โหแล้ววิ่งหลบโอ้โหกราฟตายแล้วมั้งเนี่ย แม่มนุษย์กระจกหรือเปล่านะแตกแล้วคืนกลับมาได้โอ้แล้วดูสภาพเรานะผมนอนสลบเหมือก สองวันต่อมานะผมโอ้โหแล้วดูสภาพกราฟ ได้ไงก่อนกินข้าวหน่อยหิวอ่ะกำลังหิวข้าวฟรีครับหลายชั่วโมงต่อมาได้เวลาลุกขึ้นแล้ววัยรุ่นลุกเลยลุกที่เราถูกจับมาใช้แรงงานชัดมาก แม่ต้องกลับมาเอาที่ขุดก่อนนะผมอันนี้เอาได้ป่ะโอเคได้นะผม และนี่ก็คือชีวิตกราฟนะต้องตื่นทำงานแล้วก็ขุดหินตื่นทำงานขุดหินจะลืมอีกแล้วเมื่อไรจะได้ออกเนี่ยแม่แล้วก็ทุบด้วยที่ขุดเลยเนี่ยโอ้โห มองหน้านะ คนนักเลงเลยนะผมแมงกี้ดีกราฟนะผมเราก็ต้องเอาเล่นะครับไปวางแล้วก็นอนหรือเปล่านะหลับๆตื่นๆเนาะทำงานเสร็จแล้วก็นอนครับตื่นมาแล้วก็กิน สวัสดีครับเจ๊นี่เราโดนเจ๊เขาแบบว่าใช้ให้แบบเอาแร่ไปเก็บไปเนี่ยเหมือนว่าตอนนี้เราแบบหาพรรคพวกในการแบบช่วยกันแหกคุกหรือเปล่านะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแบบไม่ได้อ่านเลยกด skip อย่างเดียวแล้ว <laughs> นี่ผมติดอยู่ในนี้นานมากี่ปีแล้วเนี่ย เฮ้ยเหนื่อยเหลือเกิน เฮ้ยเอายังอ่ะ อ๋อหนึ่งเดือนแล้วโอ้ยไฟไหม้เอาแล้วนะเหมือนจะมีคนมาแล้วนะเอ้ยในหน้าคุ้นๆนะเจ๊มาช่วยผมแล้วล่ะโอ้ในที่สุดพรรคพวกเราก็มานะครับหาเราจนเจอนะครับใช้เวลาตั้งหนึ่งเดือน อุ้ยมาถึงก็ติดไฟนะคนมันเลือดร้อนนะครับผมมันเราต้องหาของของเรานะครับแล้วอยู่ไหนอะเดี๋ยวนะโอเคครับผมผมเจอของผมแล้วไอ้ผมก็เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยทุกคนแม่ นะต้องโดดเกาะตรงนี้นะถึงจะเจอแล้วก็เดินตั้งนานนะผมตอนนี้เรามีพรรคพวกเยอะครับเพราะว่าเจ๊โชว์พลังโอ้โหยังสุดนะ และเจ๊ผิวซีดนอนอยู่โอ้โหแล้วโชว์พลัง นะครับรุนแรงสุดๆ โอ้เราไม่ได้หวดไก่นั่นหรอแต่มาหวดไอ้นี่เลยครับมาหวดราชานะโอ้ยแอคไปไหนอะ เองจะแอคไปไหนก่อนโอ้โหโอ้โหแล้วมันเท่มันโชว์เท่ตายเลยปะน่ะ
One hour later.
โอ้โหกว่าจะชนะได้ทุกคน ผมตายแบบหลายสิบตัวทุกคน <laughs> นับไม่ถ้วน อะไรอ่ะ ผมจะต้องแบกเพื่อนไปล่ะเพื่อนไม่ไหวนะครับอ่าเราแบก แบกเพื่อนนะผม มีเวลาหนึ่งนาทีเฮ้ย สวยละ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  ก็เราพุ่งไม่ได้ด้วยนะครับคือต้องวิ่งอย่างเดียว ทันปะเนี่ย เฮ้ยโดนแล้ว โดนไล่หลังมาทุกคน <laughs> เจ๊แทงเจ๊ใครวะน่ะ เฮ้ยตกใจหมด ไปเร็ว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  โอ้โห ไม่รู้นะครับตอนนี้ใครมาช่วยใคร วิ่งกันตาเหลือกแล้วเว้ยโอ้ยโอ้ยมันมาแล้ว นี่ไงเราก็ยังวิ่งเก็บกล่องนะผมสำหรับคอร์สโอ้โหแม่งไล่หลังมาเลยนะ นะครับมีเวลาอีกสี่สิบวิเท่านั้นเอ้ย ผมโคตรถึก และสไลด์ลงมา อีกแค่สามร้อยเมตรกับอีกสามสิบวิครับผม จะถึงแล้ว เฮ้ย ไปเร็ว นิดเดียว อย่า อย่ายอมแพ้โอ้โหยี่สิบวิกับอีกหนึ่งหนึ่งร้อยเมตรหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร ไปครับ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 เจเร็วเจเร็วโอ้พื้นพังพื้นแตก อีกเจ็ดสิบเมตรกับอีกเก้าวิ เป็นไง แข็งใจไว้ พอดีเป๊ะ Yes โอ้ยอะไรเนี่ยยังต้องสู้อีกเหรอเอาค่ายนี่หรอมาเลยน้องห้าวนักล่ะ คือน้องห้าว่างั้น น้องห้าว่างั้นเถอะ มันเป็นยังไงพระราชา อืมขอสิบแปดคอมโบหน่อยละกัน อ้าวยี่สิบนี่หว่าคอมโบไม่ค่อยเตะละมันก็ปิดท้ายด้วยนี่ไงจ้วงเข้าไปเลยพุ่งไปต่อยโอ้ยใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย โอ้ยยังตามไม่เกอ โอ้เหมือนเราจะต้องไปตรงนู้นนะครับผม Let's go เหมือนว่าจะเริ่ม quest เนื้อเรื่องใหม่แล้วเนี่ยโอ้โห นะค่อนข้างตึงมือนะครับเป็นไงครับผมสำหรับกราฟตัวนี้ก็ไม่ค่อยโหดนะไม่ค่อยโหดเหมือนกราฟในวันพีซนะครับผม <laughs> แล้วก็นะครับผมทุกคนคิดไงครับกับหมัด Berserker ผมว่ามันก็อาจจะโหดนะถ้าอยู่ในคนที่เล่นเป็นนะผมก็เล่นแบบ คุยแหลกอะทุกคนเนี่ยประมาณนี้นะ นี่ใครนอนอยู่ในบ้านไม่รู้นะต่อยบ้านแตกละ นี่ไม่ต้องนอนไม่ให้นอนนะผม <laughs> อันนั้นผมกำลังป่วยอยู่เลยนะ โอเคเดี๋ยวผมน่าจะพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนนะครับขอบคุณมากครับผมที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากๆครับผม bye bye ครับ ไปเย้า ว้า